สวัสดีครับผม คลิปนี้จะพามาดูเครื่องจักรนะฮะที่เป็นรถชนิดบูมยาวนะครับ บูมยาวนะฮะเราขับรถเนี่ยนอกเหนือจากการเช็ครถเช็คน้ำเช็คอะไรปกติอาจจะระวีปกติ สิ่งที่เราต้องสำรวจนะฮะสิ่งที่เราต้องสำรวจเป็นประจำคือบูมนะฮะเพราะรถพวกเนี้ยมันจะมีการร้าวของบูมง่ายมากนะครับ ดูนะฮะเนี่ย นี่คือรอยร้าวนะครับ ร้าวสองตัว สังเกตง่ายๆนะฮะจุดอ่าเป็นจุดอ่อนของรถรถชนิดนี้เลย รถที่เป็นไอเป็นเกี่ยวกับพวกบูมยาวๆเลยนะฮะมันสามารถร้าวง่ายและแตกง่ายมากเลยนะฮะสังเกตทุกวันนะครับ ถ้ามันมีเราทำเครื่องหมายไว้ ถ้าเกิดว่ามันมีการร้าวร้าวร้าวเพิ่มนี่ต้องรีบแจ้งนะฮะรีบแจ้งมาเชื่อม ถ้าเราไม่สังเกตเราไม่ตรวจดูเลยนะ ไม่ไม่มีการตรวจดูบูมเลยนะ อาจจะทำให้บูมหักและก็เสียหายและก็ค่าใช้จ่ายสูงได้นะฮะฝากถึงอ่าน้องๆใหม่ๆนะครับ ที่ขับรถบูมยาวอยู่แล้วไม่ค่อยรู้อาการของมันนะฮะคลิปนี้อาจจะมีประโยชน์ก็ได้นะครับผมนะฮะคอยสังเกตอยู่เรื่อยๆนะครับผมครับสวัสดีครับ